เอา นี่จ้ะมาเบิ่งกันจ้ะ ปาติโท บานแล้วจ้ะอันนี้ วิจะกินได้อยู่จ้ะ เอาบ่เอาฮึ บ่เอาดอกเนาะชแน็กมันกินข้างล่างแล้วจ้ะ ปาด มันออกแล้วตัว นี่จ้ะอุ้ยขอโทษเด้อ พาราซอนเด้อจ้ะอันนี้พาราซอน เอา แอบมาบานก็ไม่บอกเนาะ นี่ดอกบานแล้วจ้ะ พาราซอนเด้อจ้า เอานี่อีกดอกหนึ่ง นี่จ้ะ อีกดอกหนึ่ง แต่ก็โดนเจาะไม่เหลือจ้ะ ได้ยินว่าน้องไก่อยากกินออกแล้วนะ อุ้ยนั่นอีกดอกหนึ่งจ้ะ ปาด ปืดหลายดอกเลยจ้ะขอโทษเด้อปืดปืดปาดปาดออกแล้วเด้อ ขอโทษนะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ แป๊บแป๊บโอ้โอ้ เอาตำแยออกก่อนจ้ะ นี่ นี่นี่นี่จ้ะ จะพยายามไม่ตื่นเต้นเนาะเดี๋ยวจะ มองเวียนหัวกันอีก นี่จ้ะ นั่น นี่ ส่วนอันนี้ดอกสวยอยู่จ้ะ ดอกนี้เอาจ้ะเอาเบลอบ่ นี่นี่ ดอกนี้เอาจ้ะ จะไม่หักไปหมดหรอกเอาแค่ หักไปก็กินไม่ได้หมดเพราะว่าขาเขา ค่อนข้างจะเทา นี่จ้ะ นี่ จะแป๊บเลยจ้ะ จะแอบดูดอกตุ้มๆจะแอบดูนะคะจับๆ เผื่อเขาจะมีแอบอยู่เนาะ อุ้ย บานหมดเลย จอบดูแล้วจ้ะ แต่ไม่เห็นอีก หรือว่าอาจจะมีอยู่บ้างก็ไม่รู้เพราะว่ามัน ค่อนข้างจะอยู่ ใต้ต้นเขาเรียกอะไรนะ แบล็คเบอรี่จ้ะหนาม ไปค่ะไปดูอีกที่หนึ่ง งามหลายจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เอาอยู่ใส่ได้ปะนี่ งามงามจ้ะ ดอกงามอีหลีจ้ะเบิ่งหัน นี่ กำลังเป็นตะแกรงเลยจ้ะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ คันเห็นงามๆแบบนี้หลายดอก10 ดอก20 ดอกขึ้นไปนู่นค่ะ จังสิเก็บ คันเห็นหน่อยๆก็บ่เก็บดอกจ้ะ เบิ่งหันงามเนาะเบิ่งขาเขานะจ้ะ นี่จ้ะ กำลังน้อยๆจ้ะ ถืออันนั้นหอยทากเจาะไปแล้วจ้ะแต่ก็บ่หลายคันสิเอาก็ได้อยู่ บ่นึกอยากกินดอกจ้ะ มื้อนี้ มาจอบเบิ่งซื่อๆ ดอกงามเนาะจ้ะ อ่อนๆ <laughs> สีงาม จ้ะ งามหลาย นี่เด้ เฮ็ดหยังเนาะ จักบ่ฮู้จ้ะ เห็ดอันนี้ออกเยอะแล้วนะคะ เริ่มออกเยอะเนาะไม่เชิงเยอะแต่ว่าเยอะอยู่เยอะ ถ้าจะเก็บกินก็โอเคค่ะถ้าจะเก็บไปแกงก็พอหม้อหนึ่งแหละ นี่จ้ะ ทุกที่เลยจ้ะ อุ้ยดอกแข็งเป๊กเลย ดอกสวยอยู่จ้ะ นี่ ตะปูตะบิจ้ะ เห็ดอะไรคะเนี่ย ทำไมงามจัง โอ้ยชนิดเห็ดผึ้งแล้วค่ะ นี่ มือบอลเขายังแข็งเป๊กนะคะแต่ไม่เอาดอกค่อนข้างใหญ่แล้ว นี่จ้ะ จ้ะอีกดอกนึง เหมือนกันอันนี้เริ่มขึ้นราแล้วจ้ะ โอ้ยเบิ่งดอกนี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง คอยว่าเป็นเห็ดผึ้งหวานจ้ะนี่ แต่ว่ามันเน่าแล้วนะจ้ะ ป่ะไปรุ่นต่อจ้ะอาจสิพ่อ จักดอกสองดอกงามๆเนาะจ้ะ นั่น เห็ดหยังเนาะคือใหญ่แท้ แต่ว่าเห็นแต่ต่อจ้ะ หัวไปแล้ว นี่จ้ะ บ่ฮู้ว่าเป็นเห็ดผึ้งหวานบ่ กำลังโมจ้ะ สวยมากเนี่ยดอกนี้ นี่เอาซะหน่อย โอ้ยนะไม่เอามันเละละ ปั่นจักรยาน2 ชั่วโมงกว่าแล้วค่ะ มาหยุดเอาวิตามินหน่อยจ้ะ นี่ ฮิมเบรี่จ้ะ กำลังสุกเลย หวานอร่อยนะคะเนี่ย นี่จ้ะ เดี๋ยวนะ นี่จ้ะ เขากำลังสุกจ้ะ สุกเลยแหละไม่ใช่กำลังเขาสุกแล้วล่ะ อาจจะไม่ทุกลูกแต่สุกจ้ะ ผลไม้ป่า ของฟรีจ้ะ ไม่ได้ฉีดยาเนาะ <laughs> ของฟรี เห็นไหม นี่จ้ะ โอ้เก็บลำบาก บางอันก็ง้อมงอม นี่จ้ะ โอ้ล่วง ขอเก็บก่อนนะคะ เนาะ ขอวางกล้องเก็บก่อนจ้ะ เก็บมือเดียวไม่ถนัดเก็บไปล่วงไป ดึงยาก อันมันก็ดึงยากมาอันก็ดึงง่าย ถ้าไหนสุกก็ดึงง่ายหน่อย นี่จ้ะ เห็นไหมเนาะ ขอเก็บก่อนนะคะ นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า อันนี้ฟักทองคนสวนเขาจะปลูกไว้เนาะ นี่จ้ะยอดอวบๆทั้งนั้นเลยจับดอกแล้วด้วย นี่ ยอดอวบๆกำลังเริ่มจับดอกแล้วก็จับลูกจ้ะ จับหน่วยจ้ะบึกอื้อบึกอื้อ <laughs> แต่ภาษาเขมรไม่รู้ ชื่อ นี่จ้ะสวยเลยแหละ นี่ ยอดอวบอวบหน้าไปแกงส้มแล้วจ้ะ ลวก จิ้มกับน้ำพริกก็แซ่บแซ่บ ไอ้นั่นเป็นกอกอเป็นกออะไรเนาะ น่าจะเป็นบักอึแหละไม่น่าจะเป็นสุเกติ ที่นี่เขาเรียก ถ้าฟักทองที่นี่เขาเรียก คูร์บิสนะคะ แต่ถ้าบัวฝรั่งก็ชื่อสุเกติ นี่จ้ะโอ้ยกำลังแทงยอดเลย ส่วนเขียวๆไปนู่นอีกก็คือ เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆค่ะ มันฝรั่งนะคะ นี่จ้ะมันฝรั่ง เขาก็จะยกร่องอย่างนี้นะคะ ยกร่องเพื่อจะให้ที่ว่าเขาจะจับหัวได้สวยค่ะ แล้วก็ได้เยอะ นี่จ้ะ กำลังเริ่มออกดอกจ้ะ ส่วนมากก็จะเป็นสายพันธุ์ที่ จะเก็บอีตอนที่ว่าต้นเขาเฉาตายเนาะ แล้วเขาค่อยเอารถมา จ้วงจ้ะ จ้วงเก็บผลผลิตนะจ๊ะ นี่จ้ะ ลมกำลังเย็นสบายเลยจ้ะ มาให้ดูดอกมันฝรั่งด้วยจ้ะ สวย ดอกสีขาวคล้ายๆดอกมะเขือเลยจ้ะ บางดอกเขาก็มีลูกนะ นี่ แล้วเขาจะมีแบบผสมพันธุ์นะคะ แต่ส่วนมากไม่ได้ปลูกแบบนี้หรอกจ้ะเขาจะปลูกแค่ว่าในบ้าน ในสวนนะคะ คนมีสวนเล็กๆคือ ข้างบน จะเป็นต้นมะเขือเทศ อันนั้นเขาไปผสมพันธุ์นะคะ ข้างบนจะเป็นต้นมะเขือเทศ แล้วก็ข้างล่างจะเป็นมันฝรั่งจ้ะ ปลูกต้นเดียวได้กินสองอย่างจ้ะ นี่